มันสิติดบ่ล่ะบัด
ต้องหวานตัว
นะ นะซ่อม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 
แค่ละมังเลย
เฮ้ยบ่แม่นสร้างมั่งก็สร้างนั่นคือเก่าล่ะ กันว่ามั่งสิรูดติ สร้างมั่งก็สร้างแท้นี่ล่ะ เสียงหยังวะ
ยังวันปุ๋ยมา
ฮะ
ยังวันปุ๋ย
โอ้เสียงสตับว่านปุ๋ย ประกอบประกอบประกอบ โอ้หลายอย่างหลายแนวตันประกอบ ดุนน้ำกันเด้อว่ามันสิติดแต่บ่ติดมั่งออกครับมัน ส่วนบ่ทันขวัญไผอยู่บักหลายเด้อพุ่น เต็มตักอยู่ โอ้ยังเพิ่นว่านปุ๋ยก็ได้พุ่น ปาด ฝนก็บ่ตกจริงแฮงเนาะก็ได้ว่านแน่ว่ะ เจ้าไปว่านให้บ่เนี่ย หึ หึ
นี่วะ
เฮ้ยบ่ได้ เฮ้ยน้ำไปว่าแล้วแต่มันบ่ตกก็แดงไว้ตัวเนาะมันก็ไหม้แล้วตัวเขา เขาด้อยๆดิ เพิ่นมีน้ำเนาะเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นสูบลงมา คือน้ำเก่า โอ้เขียวเขียวดีเด้อพี่น้องนี่เขาเขียว เขาเขียวดีครับเด้อ กระบอกนี้บ่ขาดน้ำมาเทียมเลยเขียวให้ สวยงามหลาย พอดีครับ แต่มือไปเอาปุ๋ยมาคันมันไปว่านเลยมันก็สิแห้งว่าโอ้ยแต่มันไปว่านเลยมันสิเสียเปรียบมันสิแดงเลยตัวใดบ่รู้แม่นน่ะ
เสียงห่อลง
ฮะ
เสียงห่อ
พูดแล้ว ว่ามันเสียงหยังบ่ได้แท้พุ่น โอ้เสียงบักนายตัว เสียงทิดนายตัว เสียงอันผสม นะ ไปแล้วไป เปลี่ยนได้แน่มัน
ติดบ่ติด
<laughs> รุ่นอยู่นี่ละก็สิรุ่นอยู่นี่แหล้วเออคำไทยหมดเด้อ มันคำไทยหมดสิบ่ติดของเจ้าเด้อ อย่างนี้น้ำเจ้าเจ้าเปลี่ยนมันติ โอ้โหแล้ว นี่อะไรพร้อมหมดเด้อพี่น้อง สองเคียงเหมือนต้นผู้ใดแน่นอน พุ่น โอ้ไหลน้ำมันโอ้ ไหลน้ำมันไหลน้ำมัน โอ้คิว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  อ่า บัน อืม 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 โอ้คือบุเกาะ มาดีดขึ้นตัน <laughs> ยังนอก ตายอีกแล้วพี่น้อง ยังตายอีกแล้ว อืม โอ้โอ้ มันบ่ทันได้ดีด เออคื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 อว่ะเก้าสิบเจ็ดเก้าสิบเจ็ด คือแล้วคือแล้วคือสร้างอยู่ว่ะ คือสร้างคือสร้าง <laughs> เอาติดนะเอากำลังก่อกำลังก่อ ก่อกำลังก่ออ่ะอ่ะ ถ้าดึงจวดจวดมันก็สิติดอยู่มันเป็นตาติดอยู่ แต่มันก่อ อืม ก็ดีก็ผลไปมาก ไม่ได้สูบกับเจ้า เขามันบ่ก่อเนาะ เป็นหยังน้อนะ มันเป็นหยังคืออันนั้นอันอันแนวดึงคือบ่ก่อเขาเลยนะ เรื่องบ้านคุยแล้วผู้ใดมีนะ อ้าว เอ้ย โอ้ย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 นั่นนั่น เฮ้ยแล้วมันบ่ก่อเขาแล้วก็มันก่อเขามันติดตะโดนแล้วก็ว่า นั่นน่ะบ่ก่อเฮ้ย เฮ้ย เนาะ ออกจากเครื่องบิวแล้วบ่เหลืออันหนึงแล้วบัดนี้เอ้า อือเอ้า ลุ้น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 มันสิได้อยู่บ่บัดนี้ รู้จักว่าเป็นของสร้างสิดอกมันเลยขัด โอ้เร่งขึ้นนี่ไง ติดแล้ว <laughs> ก็ก็ ก็สาย ก็สายดึงเลย โอ้นั่นหันมันดึงดึงเจ้าสองได้ติดเลยเด้อ อ่ะพี่น้องว่ามันสิติดได้บ่พี่น้องน่ะอ่ะ <laughs> เบิ่งนำกัน <laughs> โอ้ กับ มันบ่ได้เปลี่ยนเจียวมันไว้ติเจียวดึงอะไรขึ้นรถเออเขาจำแล้วบัดนี้ติดแท้เอ้าหนึ่งสองจวด นั่นนั่นน่ะ มันเหลือบัดนี้ โอ้ แล้วพันมันลวดพันมันมาดึงเขาลวดพันมันอ่อนเด้ ข้างใน <laughs> เดี๋ยวเฮ้ยรถเอียงก่อนเนี่ยนี่ เอา อันนี้เขารถเอียง มันรถซาเล้งหรือว่าแมนว่ารถเอียงวะพี่น้อง พี่น้องเพิ่นเอิ้นรถเอียงรถมันนี่พี่น้อง นี่นะ รถอีตุกตุกแม่นบ่วะ ผู้ใดรู้จักบอกไอ้เด้อเพิ่นเอิ้นรถเอียงผมบ่รู้จักอีหลีเด้อ นี่ รถสามล้อนี่ล่ะ นี่คือรถสามล้อ แกสูบมาแล้วแกสูบมา แต่มือนั่นล่ะแต่มือเพิ่นสูบมือนี้มือนี้เพิ่นแกมาสูบท่อนกันขึ้น จากเขาได้ขึ้นไปนี่ รถเอียงนั่นเนาะโอ้โหงามเด้สมัยเก่า เดี๋ยว นะกำลังสิติดแล้ว รถซาเล้งแต่ว่าซาเล้งก็แม่นบ่วะ แต่ว่าสามล้อก็แม่นบ่วะ โอ้ถังน้ำมันงามเด้อน่ะนั่น น้อยๆคิ้วๆนี่เด้อพี่น้องเนี่ย ถังน้ำมันงามหลายเนี่ย เนี่ยเออลวดลายเด้อ สุดยอดเด้อนี่เครื่องมันน่ะ โอ้นี่เครื่องเครื่องหนาปึ๊กเลย โอ้ นี่บ่อนเบาะนี่บ่อนเนึ่ง นี่บ่อนพักบ่อนพักเท้าเบ้อแน่นอนหลาย แน่นอนแน่นอน คุ้มค่าเลยมันได้เบิ่งเทิงเครื่องสูบน้ำสูบบ่ได้เทิงเบิ่งเทิงรถเฮา ไฟเลี้ยวยังมาหลายอันแท้นี่ว่าเข็มไม้เด้พี่น้อง เข็มไม้สองสามอันพุ่นเด้อเนี่ย ไฟเลี้ยวอันพุ่นก็มีอีกต่างหากว่านี่นะ อันนี้ก็แม่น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 ตัวเดียวว่ะ โอ้แน่นอนแน่นอน เนี่ย นี่เด้อนี่แฮนด์มันน่ะ เนี่ยโอ้ยเนี่ย แน่นอนหลายเด้อพี่น้อง ถ้าพี่น้องเบิ่งรถสมัยเก่าโบราณนี่กันละบัดถ้าผู้ใดรู้จักบอกได้เด้อพี่น้องว่าเราเอิ้นเอิ้นเอิ้นรถอีหยังเนี่ยแต่ว่าเคียงคือจะบ่ติดแล้วล่ะนี่เพราะมันติดอยู่แต่มันก่อบ่ได้แล้วมันดึงบ่ได้ไหมนั่นกำลังสิติดแต่มันก่อเวลาก่ออีกดึงแต่ตอนก่อบ่ได้เนาะมักตะรถนี่นะพูดอ่ะทั้งเทิงก็มีไฟไฟหลังคาเด้อพี่น้องไฟแดงๆเนี่ยโอ้แน่นอนนี่ดีเลยเออที่ได้หลายคนอยู่เด้นี่แต่สิบคนผู้เด้นี่อยู่กับสร้างที่บ้านเฮ็ดตัวมันติดได้พุ่นแล้วเนาะสร้างเนาะมีเครื่องมือมาพร้อมไหมไฟดากงามเด้อพี่น้องรถพุ่นโอ้เติมโดดไล่ได้ดีดีว่ะเป็นหยังมันเหรอเบิ่งก่อนโอ้หัวเทียนใส่หัวเทียนไว้ใส่หัวเทียนเราจะเป็นแนวดึงอีกก่อนตัวบัดเก็บยากเติบอยู่เด้อพี่น้องหัวเทียนมันอยู่ในไอ้เนี่ยแต่ของใหม่ๆแล้วก็เดี๋ยวปรึดก็เดี๋ยวปรึดฟงภาคโดดน้ำ อ่าเสียงเครื่อง อู้หลบพ่น ฝากป้าไม้ไปเป็นโพนผุย สองเครื่องเลย อ่ะ เก็บหัวเทียนแล้วจัดไป เออสู่ก็ตีว่าเด้อ <laughs> โอ้เก่ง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  อู้ เก่งมากเก่งมากโอ้สุดยอดสุดยอด เฮ็ดตั้งบักโดนเนาะเล่าก็ได้โอ้ผมถือว่าสร้างอีเดียว เออเก่งหลายเก่งหลายเด้อพี่น้อง เก่งหลาย สอสมานโตจีนเด้อ <laughs> รับส่งโตจีนสอสมานโตจีน เซ็ตสู่คนที่บ่บาดเด้อมาพี่น้องมาเบิ่งสอสมานโตจีนเด้อพี่น้อง สอสมานโตจีนซ่อมเครื่องสูบน้ำมันขัดมันของหลายอย่างเนาะเราเฮ็ดติดเลยว่าเก่งอีหลี เก่งหลายหลายหลายสำหรับคลิปนี้จบไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าเออเบิ่งเขานำ ทางนี้เขาบ่ทันมีน้ำปานใด ทางนี้น้ำทางนี้น้ำเก่า กับน้ำโซลาร์เซลล์ กับน้ำโซลาร์เซลล์มันเลยหลายนี่น้ำโซลาร์เซลล์เพิ่น เขาเลยงาม ทางนี้ก็เกิดดีแต่ตอนมัน ฝนบ่ตกได้สองอาทิตย์มันก็เลยเป็นจังซี่เด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับ